โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ ก็วันนี้อยู่กับผมน้อยเกมนะผมก็วันนี้เราอยู่กับพี่ไม้วันนี้เรามากัน2คนนะทุกคนนะ
Okay.
น้องเปาไม่ว่างนะครับผมและวันนี้เรามากับนี่ผมนี่ Isuzu GXZ 360นะผม นี่เป็นรถทีมงานของออนัสไนนะทุกคนนะก็สวยๆหล่อๆเลยทีเดียวครับผมเป็นคันลายสิงโตก็น้องอัธพลนะผมเป็นคนส่งมาให้รีวิวนะทุกคนนะก็ต้องขอขอบคุณน้องอัธพลมากๆเลยนะ โอเคก็วันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะไปขนทรายนะทุกคนนะ
Okay.
ไปส่งไอ้หน้างานนะผมก็จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกัน ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปครับพี่
ไปครับผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน นี่
โอ้เสียงสตาร์ทของโคตรโหด
โอ้โฮเสียงโอ้โฮ สตาร์ทแบบโคตรลั่นอะหูแตกนะครับ
เสียงสตาร์ทอย่างดีเดี๋ยวฟังเสียงขับนะทุกคนนะ
นี่ครับ <chuckles> เฮ้ยของเราเสียงลั่นของเราเสียงลั่น
<laughs> นำเลยพี่นำ
นี่มีเทอร์โบด้วยนะของเราเสียงเทอร์โบหวานเจี๊ยบนะครับ
นี่ เสียงรถผมจะกับเสียงคนขี้ไม่สุดนะทุกคนนะ
<chuckles>
เสียงคนเพลงยอกยอก
เกมนี่บุลลีรถเกินนะ
ไม่เสียงมันไม่ลั่นเลยอ่ะแต่รถตัวรถสวยนะผมโดยรวมคือรถสวยนะแต่ผมติดใจเดียวคือแบบไม่ค่อยชอบเสียงมันเท่าไหร่อะ
<chuckles>
ดูเสียงนี่
เปิด โอ้ดีส่งมารีวิวส่งมาให้เล่นแล้วติอีก <chuckles>
ไม่ตีผมไม่ชอบอย่างเดียวไม่ชอบแค่เสียงเครื่องตอนขับนี่แหละแต่โดยรวมคือสวยทั้งหมดนะทั้งคันนี่สวยหมดเลยนะผมยกเว้นเสียง
โอ๊ ยรถเก๋งเบียดเฮ้ยอะไรเนี่ย
ก็ปรับปรุงกันไปนะผมไม่ว่ากัน ก็คันนี้ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเขาขายไหมนะ
ไม่แล้วไอ้ รถมันติดอะไรพี่ไม่เข้าใจนี่
ไอ้นั่นไงพี่ไอ้อะไรสีเหลืองๆตรงถนนน่ะนะบางฝุ่นมันติดนะ
ไม่รถเนี่ยมันติดไอ้อะไรเนี่ยรถขายขนมรถขายไอติมหรือเปล่ามันติดข้างหน้า
อ๋อรถ ใช่พี่ไอ้รถขายไอ้คันนั้นแหละติดไอ้คันนั้นแหละเสียงดังด้วยมันมี
โอ้
เสียงมันด้วยนะพี่
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแซงไปดีกว่าไป
แซงเลยครับ
แซงไม่รู้ว่ามีรถหรือเปล่านี่แซงทางโค้งนี่อันตรายมาก
รถมาไหมพี่รถมาไหม
เสียงรถเรามันลั่น อุ้ย
Pamonha.
เสียง
อ๋อมามุยยอมอ่ะ <laughs>
มานี่เดี๋ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย แต่ชอบมากเลยแต่ไอเสียงรถคันเนี้ยแบบมันมีเสียงเทอร์โบด้วยอ่ะแบบโคตรหวานเจี๊ยบอ่ะ
ของผมไม่มีอ่ะผมยังรถผมมันไม่ได้ติดเทอร์โบอ่ะ
นะฮะ โอ้คันนี้โดยรวมแล้วคือแบบโคตรดีครับผม
คันข้างหน้าก็หล่อเอาเรื่องนะทุกคนนะ
นี่ สวยๆครับสวยๆเฮ้ยเกมมันวิ่งทางไหนได้บ้างนี่
วิ่งตั ดหน้ารถไฟได้ไหมพี่
อย่าเลย เกมก็โดนรถไฟเอาไปกินไม่ใช่เหรอคลิปก่อน
เราอยู่ EP นั้นผมก็โดนเอาไปกินนะ
ไอ้รถหายไปเลยอะหายไปทั้งคันอะ10 ล้ออะ
โดนลากไปยะลากยาวเลยโคตรเหี้ยเลย เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
อู้ทางไม่ค่อยดีครับผม
อ๋อ ลืมไป โอเคตรงเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ
เอ้ยอันนี้เสียงแบบโคตรสมจริงเลยนะทุกคน
เดี๋ยวคันนี้ก็สมจริงเหมือนกันพี่นี่เดี๋ยวฟังเสียงโบผมนะพี่เอาละรอบรถมาละ นี่ฮะ
อะไร
เสียงโบรถผมไง
อะไรเนี่ย <chuckles>
เสียงโบรถผมไง
อะไรก่อน อู้ตายแล้วแบบนี้
เฮ้ย
รอๆครับผมรอๆนะฮะ
โอ้ยรถผมแต่ขาดแล้วทุกคนนะ
ไม่ขาด โอ้โฮเกม <laughs> ก็ไอ้อันนี้คือแบบรีวิวตามแบบ
ครับพี่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เลี้ยวครับ
ตามเสียงในหัวมากกว่าอะไรอยู่ <laughs>
<laughs> ไม่ กะมาคือการรีวิวแบบไม่อวย
อ๋อการรีวิว
<laughs> แต่ก็อวยครับ
น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วมั้งที่สมมาเล่น
โอ้ไม่พูดเล่นนะครับพูดเล่นรถสวยครับรถสวย เดี๋ยวผมขออนุญาตขออย่างเดียวผมไปแก้เสียงรถได้ไหมอะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ค่อยชอบเสียงรถเลยรถเสียงรถไม่ค่อยลั่นเลยนะทุกคนนะแต่สวยครับผมรถสวยดูดิผมก็ยังทำรถขนาดนี้
นี่เขาเรียกว่า
รถแบบนี้ผมก็ยังทำไม่ได้อะผมพูดตรงๆเลย
<chuckles> <chuckles> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแพ้เสียงในหัวขั้นรุนแรง
<laughs>
เข้าป่าว่ะเกมวันนี้พี่พาเข้าป่าว่ะ
ใกล้ถึงแล้วพี่
นี่ครับผมจริงๆมันไม่มีไอ้ถ้าตามชีวิตจริงเขาต้องแบบไปเอาทรายตามลานแบบตามบ่อทรายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เสียง เสียงเสียง
อันนี้มาเอาตามโรงโม่
เสียงแต่ผมเสียงเบรกผมมันเสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรไม่รู้เบาๆ
ไม่รู้ดิ โอ
ไปครั้บ
โคตรลั่นเลย
เราอยู่มุมมองภายนอกไม่ได้นะผมมันไม่เห็นนะมันไม่เห็นทางนะต้องอยู่มุมมองภายในนะผม
แล้วทำไมแบบ ไม่แล้วทำไมแบบมีแต่ป่าวะเนี่ยทางไอ้ทางเข้าโรงโม่เนี่ย
ไม่มีใครมาบุกเบิกเส้นทางไอ้เหี้ยโอ้โหโรงโม่โคตรใหญ่ทุกคนดูดิ
เดี๋ยวรอพี่นี่แหละเฮ้ยเกมดูบ่อทรายนี่นี่พี่ไปใส่มานะนี่สวยไหม จริงๆใส่ดินมาแหละนะแต่ว่าไม่ติด
<laughs> กลายเป็นทรายแทนนะ
ใช่ครับผมไปเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักก่อนนะเพราะว่าเรามาซื้อทรายในโรงโม่ครับผม อ่า นี่ทรงตลอของแท้
มาในนามบริษัทนะทุกคนนะ
โอเคครับผมอันนี้ของเรา35นะครับผม
รถผมตันเดียวครับผม นั่นไงว่าละตัน3 ตันนะผม
เฮ้ยทางไม่ดีครับตรงนี้ อืม
ทางเป็นไรเนาะบัดนี้ นี่รถผมนี่ โคตรดีโคตรแรงออนัสไนครับผม <coughs>
เดี๋ยวตรงนี้มีบ่อทรายด้วย ใส่ดินมาแต่ว่าไปติดทรายเฉยเลยไม่เข้าใจ <chuckles>
เฮ้อ
อ้าวอ้าวทำอะไรครับเมื่อกี้นี่
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรรถพี่มันดิฟ
ดิฟอะไรเกมชนท้ายพี่เมื่อกี้
ไม่รถพี่ดิฟพี่ตาฝาดพี่
ไปแล้วครับ
ไม้เขาตาฝาดเนาะทุกคนเนาะ
นานๆนานๆมาทีครับผมสำหรับโรงโม่แห่งนี้นะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อะไร ทำอะไรอ่ะ
เสียงเพลงถอยแล้วมันเป็นเพลงอะพี่รถผมอะ
เดี๋ยว
ลิขสิทธิ์แน่นอน
ไม่มีโอ้
เดี๋ยวผมจะค่อยๆกดถอยนะ
ก็ถอย
กดค้าง กดค้างแล้วมันเพลงติดแน่นอนนะผม
โอ้ตายแล้ว มาแล้วมาแล้วไหนไซโลอยู่ไหนนี่ นี่เราจะใช้ไซโลครับผม
ซิโลทุกคนนะ
ข้างล่างนี้มีแต่ทราย เรียกว่าไซโลไม่ใช่เหรอ
ซิไซโลเลยพี่
แต่ก่อนเรียกว่าซีโล
ไซโลพี่มันคือ
แต่ก่อนเรียกซีโลอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไงไม่ตกอังกฤษ อ่านซีโลโคตรอายอ่ะ
<laughs> เฮ้ยพี่เราไม่ผิดไงภาษาเราไม่ใช่ภาษาเราไง
ไม่เขาเรียกว่าไซโลไงตามจริงอ่ะ
ใช่พี่
ถอยถอยถอย โอเค เอาเป็นทรายนะทรายตอนไหนวะเกม ไซเบิลเหรอเซเบิล
ทราย แซนไม่ใช่เหรอพี่ทราย
ซาเบิล มันไม่มีแซนหรอดิมันมีแต่ซาเบิลเซเบิลเลย
เออ
โอ้รถใครหอบดังแท้ เหนื่อยแล้วว่าวิ่งแค่นี้นี่ โอ้ดูดิ โอ้โหอันนี้ดักท้ายอ่ะโอ้โหตายแล้ว
รถผม รถผมนี่ก็ยังหอมอย่างเดียวนี่
เฮ้ยทำไมรถเรามันมีอะไรด้วยนี่ รอยอะไรวะเกมอ๋อเหล็กอะไรนี่อ๋อเหล็กบังฝุ่นหรือเปล่า
ใช่พี่เหล็กค้ำบังฝุ่นอะของพี่
ทรายครับผมอ่า ทรายทรายทรายนี่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงโม่ขนาดใหญ่นะนี่มีเครื่องจักรเต็มเลย นะครับวันนี้รถเก่าเอยรถตั้งแต่สมัยบุกเบิกโรงโม่นี่รถตักนี่
อืม
ไปครับ เดี๋ยวแล้วนะครับนี่
ผมรอตั้งลำถอยอยู่นี่ รอผมด้วยพี่
เดี๋ยวพี่น่าจะ วิ่งมาทางนี้ก็ได้
รอเวลาด้วยพี่
โอ้ยอีกไกลครับผมไม่ต้องบอกเลยดิ
เวลาเยอะ
<chuckles>
ไม่ใช่พี่เวลาน้อยอยู่ไงพี่ มันเป็นเพลงอะพี่ เฮ้ยพี่
อ่า น่า
ผมนึกว่าไม่ผมนึกว่าเสียง
โอ้
ผม
<chuckles>
ผมนึกว่าเสียงเพลงรถผม ผมพยายามไม่กดค้างอะนี่ให้เพลงมันดับ ไหนนะผมกดค้างนี่ นะมาแล้วจังหวะเพลงมาแล้วนั่น <laughs>
ไปไปไป พาไปชมโรงโม่ก่อนนี่อ๋อทราย
อ๋อนัสนัยครับผม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทรายมันจมมาเก็บ ชิบหายแล้วไม่มี damage อะไรเลยนี่เป็นไรวะเนี่ย
อ่า
มันจะตักได้ไหมนี่ดูทรงตักไม่น่าได้อะ นี่ใส่แล้วใส่แล้ว
นี่แป๊บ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 พี่ถ่ายปกคลิปก่อนถ่ายปกคลิปก่อนเออ
อ่าถ่ายถ่ายถ่าย
รอเลยครับผมนี่เรียบร้อยได้ปกคลิปละ ไปครับ
ไปเต็ม พร้อมที่จะออกเดินทางหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้ากันนะอยู่ตรงนี้นะฮะ ว่าแต่ว่าเราจะไปทางไหนดีอ่ะ
นี่บนซ้ายเลยขึ้นทางใหญ่พี่ถนนใหญ่เลยไหม
เฮ้ยมันมีทางนี่อ่ะเกมทางเลี้ยวซ้ายนี่ข้ามคลองนี่เอ้ยทางนี้น่าจะใกล้กว่านะ
ใช่พี่ ใช่ครับผม
เฮ้ยเนี่ยอ๋อนี่มาทางนี้ดีกว่านี่มาเดี๋ยวพี่พามา
จัดไปครับโอ้ยจะพากันไปลุยโคลนเปล่านี่มันมีทางโคลนนี่ เอ
นี่ไม่มี โอ้ กลัวอะไรไม่มี
อ ไม่เป็นไรครับแต่รถเราแรงอยู่แล้ว รถทีมงานนี้ไม่เคยผิดหวังครับผม
เสียง 36 นี่เอกลักษณ์จัด นี่เป็นไงรถเราโคตรแรง
เออพี่ไม้ผมจะชนดากรถ้พี่เนี่ยพี่ไม่รถพี่ไม่แรงจริงเอาพี่ดูรถผมดิ
โอ
จะใส่ดากรถพี่แล้วอ่ะ
ครับ ครับนี่นี่เอ้ยเอ้ยชึบ
พี่ไม้พี่ไม้ ผมขึ้นไปปากบอกก่อนเลยละกัน
ไปไปไป
ผมก็ยังหลบทันเนาะโคตรเอาอ่ะ
sorry หลายๆครับผม
ไปครับ
นี่เสียงโบหวาน
ดั นขึ้นปากเหมืองนะทุกคนนะ โอ้ยหลุม เออ
โอ้โดดรุนแบบนั้นเลยเหรอ
หลุม หลุมว่าผมมันเป็นหลุม
นี่ดูนี่เออเรานี่เห็นไหมทุกคนเราเอารถเขามาขับเราต้องแบบหยอดให้เขาหน่อยนะนี่เห็นไหมเดี๋ยวรถเขาพังไง เออ
ผมมาถึงตาช่างแล้ว
มาดูเขาดู ไปครับผมไป
มันไม่มีให้ช่างออกมันมีแต่ช่างเข้าอย่างเดียวนี่
ไม่มันวิ่งเข้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่ มันเป็นไม้กั้น มันเป็นตาช่างแบบช่าง
อ๋อ ช่างขาเดียวหรือเปล่า ไปไปเลย
นำเลยครับผมไปทางไหนต่อพี่
ไปเลยก็ได้ไป
นำเลยครับเดี๋ยวผมหลบให้ รถผมแรงอยู่ละ
โอ้ยหลบให้ ไปไปไป โอ้รถขึ้นเนินไม่ไหว
ก็เลย เอา พี่ไม่ไปพี่
ถ่ายปก ถ่ายปกอยู่
พี่นำโลด ผมไม่รู้ว่าพี่จะไปเลี้ยวตรงไหนไง
เอ้าก็ไปทางเดิมแหละ
ไปเลยครับผมไปเลย
<chuckles> <chuckles>
เดี๋ยวผมโดนทิ้งนั่นไงว่าละเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเราไว้ใจไม่ได้หรอกเห็นไหม
<laughs> ไป <chuckles> ไปดีกว่าครับผม
ผมเลี้ยวไม่พ้นเลย
โอ้ดีดูทางดิ ทางวิ่งบนเขานั่นนี่ นะฮะ เดี๋ยวทิ้งเสี่ยเกมก่อน
ทิ้งผมไม่พ้นหรอกพี่รถผม500อะนะความเร็วรถผมอะ
โอ้ของพี่800นี่
โอ้พี่ไม้ไปนู่นละ ไปครับนี่ รถขึ้นเนินไหวไม่ไหว เหมือนจะไหว อันนี้เป็นทางตรงโอ้รถพี่ไม้นู่นละ
อะไร <chuckles>
พี่ไม้ระวังทางโค้งนะพี่
ไหน โอ้ตามไม่ทันดิ
โอ้ผมลืมเร่งคันเร่ง
ไม่มีทางโค้ง
ผมกด
เชี่ยหลุมหลุม เอื้อโอ้โหหลุม
คว่ำไหมพี่คว่ำไหม
ระดับนี้
คว่ำ
<chuckles> เดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อน
<laughs> ผิดอะไรเนาะ
<chuckles> เอื้อ
เออ
เอื้อ
รถเซแบบเซลาเฮยังมากเลย ไปครับไป
ไม่จริงๆมันมีทางเข้าลงโม่ที่ดีกว่านี้นะนี่เราเสือกไม่ไปเองอ่ะตอนแรกอ่ะ
ใช่พี่ ทางที่เราออกมาใช่ไหมพี่
ใช่
ไปครับ รถหนักจัดเลยทุกคน
ไหนวะชิบหายแล้ว
ตามทางเรื่อยๆพี่
<coughs>
ปะตะเอพี่ไม้
อะไร เห็นเหรอ
ผมมาแล้วโอ้เอาค้างอ๋อ
<chuckles> เออ <chuckles> ค้างเหรอ
เป็นอะไรค้างเมื่อกี้
ไม่ไหวแล้ว จังหวะนี้ ต้องเปิดแผนที่แล้วแหละ แล้วยังตามทันอีกนะอุตส่าห์หนีมาตั้งไกลเลย
รถผมมันแรงพี่โอ้
<laughs> กลัวถูกทิ้งกันดิ
โอ้พี่นี่ไง
ตายแล้ว
นี่เดี๋ยวเราต้องแทรกข้ามสะพานตรงเดี๋ยวเราต้องข้ามตรงนี้พี่ข้ามทางรถไฟตรงนี้
นะ
เออ พี่ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวรถไฟพาไปกินพี่
อะไรไหนรถไฟอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ผมไม่ไว้ใจกับรถไฟแบบนี้ ไปครับ
ไม่มาผิดทางแล้วดิเกม
ถูกพี่ถูก
ที่ไหนไม่ถูก
เอามันมีเอามันเป็นเส้นมันเป็นทางรถไฟนี่หว่าพี่
มันมา ตัน
ทางถ้าเราตรงจะเป็นทางรถไฟพี่
เออว่ะ ชิบหายแล้ว เราต้องมาเลี้ยวนี่นี่หว่า
อ่า
<chuckles> แล้วจำได้ว่า เรามาผิดหลายรอบแล้วนะทางนี้
ขับเลาะทางไหนพี่ทางเดิมวะ
ทางเดิมทางเดิม
เออ เออ โดด
เจอรถไฟมาชิบหายเลยนะนี่
<laughs> จริงเราต้องเลี้ยวตรงนู้น นี่ เข้าไล่นี่ หน้านี่แล้วพี่น้อง
แล้วบ้านอยู่อย่างลึกอะบ้านนะเข้าไปในหลืบอะ
<laughs>
โอ้โห
นี่ เห็นไหมเราต้องมาทางนี้
เออนี่แหละมาทางนี้แหละ ใช่ใช่ใช่ นี่
ไปครับ รถเราก็แรงจัดเลยอะรถพี่ไม้ตามไม่ทันนะทุกคนนะ <laughs>
ขี้โม้จัดเลยอ่ะเมื่อกี้ยังตามไม่ทันเลยเนี่ย
มาให้เมื่อกี้ผมพี่หลอกผมไง เฮ้ยพี่ทางไหนวะ
<laughs>
ผมหาถนนไม่เจอผมพุ่งเข้าป่า
อะไรอะไร
ผมพุ่งเข้าป่าพี่
นี่ถนนอยู่นี่
เอ้ยเรียบร้อย
นี่โอ้ย ต้นไม้
มันบังทางพี่
ไปไหน ไปไหน ถนนอยู่นี่
ใช่พี่ผมพุ่งไงผมไม่เห็นทางไง ผมอยู่มุมมองภายในรถแล้วมันเป็นโค้งตรงนั้นผมไม่เห็น
รถพี่มึงเดือนละ60เองนะ เลี้ยวซ้ายปะเนี่ยเลี้ยวซ้าย
<laughs>
อะไร
ไปครับ
รั่วจัด
รถเราแรง
<laughs>
โอ้ยขึ้นเนินอีกแล้วทุกคนดูทางดิ สักวันเราเอารถอีแตนมาขนข้าวพี่ <laughs>
ไม่ได้ทำแล้วอีแตนมาเลยไปทำใหม่อ่ะใส่โมเดลหกล้อ
ใช่พี่
<laughs>
เออ หลุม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 
หลุมเยอะจัดเลยอะ อะไรไม่รู้นี่
<laughs> โค้งเล็กๆก็เยอะเยอะพี่
มาดิครับนี่ไม่รอดสายตาเรานี่
เอ้ ย เอ้ยรถโคตรหนัก
ทางไหนทางไหน
ไม่รู้พี่
ใช่ป่ะนี่
ไม่รู้
มั่วมากเลย
มาถูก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 พี่ถูกถูกถูกตรงตรงเรื่อยๆนี่หน้างานอยู่
ทางไหนนี่
ข้างหน้าเรานี่เลยตรงตามทางเลย เพิ่มสู้หาถนนไม่เจอ ขึ้นเนินมาไม่เห็นถนน ตายนี่ใครไม่ชำ
โค้งโค้ง
นาญ ใครไม่ชำนาญเส้นทางนี่ตายได้นี่นี่ตรงนี้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอา
ที่ผมเอาเดก้าทรงใต้
รถมาเคลียร์ลิงไง
ที่ผมเอาเดก้าทรงใต้มาโดนรถไฟพาไปกินไงตรงนี้ไงพี่
ใช่ เออรถไฟหายเลยอะ มามามา นี่เอามาเทนี้มาเทนี้เออนี่นี่ตรงนี้ ปึ๊บเฮือเฮืออุ้ยชน
ตรงไหนพี่
พี่เทก่อนเนี่ยเดี๋ยวเทด้านหลังนี่แหละน่าจะอ้อมได้อยู่มั้ง โอ้ย สายลุย นะฮะเอาเลยครับผม ทรายนะทรายสดๆร้อนๆ
อ่า เออมีเพลง อยู่ดีเพลงก็ออกมาพี่
นี่ดูสเต็ป โห อุ้ยพอดีบ้านเลยอ่ะ
ดากไม่
ดูดิ
ดากรถผมไม่หันเลยอะ
นี่
นะครับ ผมได้ตั้งลำละ เอ้ยเสียงเพลงขึ้น ตึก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 
นี่มุดใต้บ้านมาเลยนี่บ้านพอดีกับ10ล้อเลย
อ่า
จอด10 ล้อได้
เออพี่ไม้
<laughs>
อ่า
อ่าโอเค
แป๊บนึงพี่ผมเดี๋ยวต้องแน่อีก
โอ้เสียงเทอร์โบแบบเร้าจัดอะนะฮะ อ๋อนี่ไงชื่อทีมงานซับลิ้ม
ผมจะ
จงเจริญ นะครับผม
พักนึง โอ้ยเสียงเพลง
ก็รอๆเลย โอ้ยดูดีเนี่ย
ตอนถอยของผมอ่ะ
เนี่ยดู นี่ไฟสวยอ่ะ นี่เห็นไหม
โอเค รับตัวลูกเรากลับดีกว่าทุกคนนะ
เดี๋ยวมาดูเสียเกมก่อนเขาเป็นยังไงเนาะ
เสร็จแล้วครับผม
ได้แล้วบอก
ใช่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะฮะ
ตีวงเลี้ยวนะทุกคนนะ เรียบร้อยโอเค
โอ้เสียงดับเครื่อง ก็สดนะฮะทุกคน
ปิดคลิปดีกว่าครับผม
โอเคครับผมไปก็ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ